ครับสวัสดีครับ พบกับคลิป เกี่ยวกับเครื่องเสียง PA อีกแล้วนะครับวันนี้ นะฮะ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอตู้ทรง RCF นี่ครับ ตู้ทรง RCF ก็เป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ฮะ ทรง RCF นี่ก็จะเป็น อีก สูตรหนึ่งนะครับที่ ได้รับความนิยม นะครับ พอสมควรแต่ในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอว่า ตู้สูตรนี้ เนี่ยนะฮะ ว่าใช้งานเป็นตู้ full range หมายถึงว่าขับ ทุ้มกลางแหลม คือเป็นตู้ลำโพงอเนกประสงค์ทั่วไปหรือ เป็นตู้ลำโพงกลางแหลมก็ได้เช่นกันนะฮะตัวนี้นะฮะแต่กรณีนี้ผม จะทำตัวนี้นะครับทำเป็นตู้ไอ้ฟัง full range นะครับก็คือฟังให้ครบทุกย่านความถี่ทีนี้ ดอกลำโพงนะครับที่ผมใช้นะฮะ อันนี้เป็นดอกของรถยนต์นะครับ 4 โอห์ม นะครับตัวนี้ นะครับผมได้ของเก่ามานะฮะ ก็ ไว้ก็เป็น เนี่ยมีเป็นไว้ข้างเดียวนะครับไม่ใช่ไว้คู่นะฮะตัวนี้ นะครับก็กำลังขับเขาก็บอกว่าประมาณสัก300 วัตต์นะฮะ ส่วนจะถึงหรือเปล่าตามนั้นก็ ไม่ทราบได้นะฮะ ส่วนลำโพงเสียงแหลม แหลมนี่ก็จะเป็น driver unit นะฮะของ P Audio นะฮะรุ่นนี้เป็นแม่เหล็กนีโอไดเนียมนะครับ กำลังขับสักประมาณสัก60 วัตต์ถึงจะได้นะตัวนี้นะฮะตามสเปคนะครับ8โอห์มนะครับ network ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็มีแค่นี้ฮะใส่ capacitor ค่า 3.3 ไมโครนะครับ นะฮะ แล้วก็ต่อเข้าไป นะครับ ตู้ทรงนี้นะฮะเท่าที่ผมทำ เสียงก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเสียงใช้ได้ ครับแต่เราก็ต้องมาปรับสูตรอีกนิดหน่อยนะคือ นะฮะตรงนี้ลิ้น pot นะครับสำคัญเลยตรงนี้ฮะลิ้น pot ของมันเนี่ยฮะ pot ตัวเนี้ย ผม เนี่ย ผมทำ pot ของมันเนี่ยจะคล้ายๆ J-Bin นะฮะ เอา pot ของ J-Bin มาดัดแปลงนะฮะโดยที่ ยกขอบขึ้นมานะฮะเป็นตัว L เนี่ยข้างในนะฮะตรงเหลี่ยมนี้พอดีนะฮะ เนี่ยเหลี่ยมตรงนี้นี่นะฮะเหลี่ยมมา pot เนี่ยมันจะเดินจากเนี้ยนะฮะ เข้ามาเนี่ยสุดเหลี่ยมตัวนี้แล้วก็ยกขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหวังผล เรื่องเบส อยากได้เบสลึกๆต่ำๆนะฮะ pot ก็ไม่ควรจะกว้างขนาดนี้นะฮะ อาจจะแคบลงนิดหน่อย อันนี้ประมาณสัก10เซนนะ8-9เซนนะฮะประมาณ9เซน ที่ผมทำอยู่นะฮะ ความสูงเนี่ยประมาณสัก60เซนติเมตรนะฮะ ตัวนี้สูง60เซนติเมตรแล้วก็ แผงกั้นตัวนี้นะฮะถ้าเราหวังผล ในเรื่องของ เสียงเบสต่ำๆลึกๆนะครับก็ควรจะยกขึ้นอีกนะฮะ ยกขึ้นประมาณไหนก็ทดลองทำกันแต่ว่าผมทำขนาดนี้แล้วก็ หลังจากที่ลองเปิดก็ถือว่าพอใจมากทีเดียวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาประกอบสักนิดนึงนะฮะแล้วเรามาทดลองฟังเสียงกันนะครับ ครับแรกเริ่มเดิมทีนี่นะฮะดอกลำโพงที่เรากังวลใจนะฮะที่ผมออกแบบแล้วผมกังวลใจว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็น ดอกซับวูเฟอร์ของรถยนต์นะฮะ10 นิ้วเนี่ย เสียงกลางมันจะหายไปไหมอะไรเงี้ยนะฮะ มันจะมีแต่เบสกระแหลมไหมอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นความกังวลนะครับเพราะฉะนั้นก็มาดูกันนะฮะ ชุดที่ใช้ในการทดสอบวันนี้ นะครับก็จะเป็นอันนี้ PM ก็จะเป็น ต่อจากโทรศัพท์ผ่าน PM นะฮะ PM ก็จะเป็น PM DIY อย่างเงี้ยฮะเป็น PM DIY เป็น MOSFET JFET นะฮะ นี่ฮะ ซึ่งผม DIY เอาไว้แล้วหลายสิบปีตอนนี้ฮะไม่มีการปรับแต่งนะฮะคือมายังไงฟังไปอย่างนั้นเลยนะครับ นะฮะส่วน power amp ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ power amp ก็จะเป็น คล้ายๆ741แต่ไม่น่าจะใช่นะฮะตัวนี้นี่ครับ กำลังวัตต์ก็อยู่ที่ประมาณสัก70 วัตต์เห็นจะได้นะฮะประมาณนี้ นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วฮะตอนนี้ คลิปที่จะใช้เปิดนะครับคลิปที่จะใช้เปิดนี่ก็จะเป็น นี่เลยฮะ Extra Drummer Thailand นี่ฮะผมชอบมากเลยนะฮะช่องนี้นะฮะขอบคุณอย่างสูงนะฮะ มีสำหรับคลิปดีๆในการเล่นสดๆมันๆให้ พวกเรา ได้รับชมกันนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น FC เลยทีเดียวนะครับสำหรับเว็บนี้นะฮะสำหรับไอช่องนี้ Extra Drummer นะครับผมไม่มีส่วนได้เสียอะไรหรอกครับแต่อาศัยว่าคลิปของท่านเสียงดีก็เลยนำมาเปิดทดสอบ ลำโพงแล้วก็ คลิปของเครื่องเสียงในคลิปที่แล้วนะฮะมาแล้วฮะ เอาคือมิดสมอยเนาะบัดนี้ อ๋อนะฮะ ตัวนี้ อ๋อนะครับ <laughs> ลืมไปนะครับลืมไปสายสัญญาณไม่ได้เสียบโอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นไปทั่วแท้เนาะ <laughs> นี่ครับสายสัญญาณไม่ได้เสียบนะครับไม่มีเสียงเฉย นะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ต่อสายสัญญาณเข้าไปนะ ก็ว่าอยู่ พี่มิตรสมอยแท้ <laughs> อ้าวมาแล้วครับสายสัญญาณ นี่ครับบทเพลงบรรเลงนะครับพินเพราะๆมันๆนะครับลายแห่มันๆนะครับของเอ็กต้าดรัมเมอร์นะฮะเราจะทดสอบ เอา ลมก็ไม่ได้เปิดอีกเอา เข้าไป ครับก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเพราะว่า นะครับเราได้ทำการ ทดลองดูแล้วนะฮะนี่ใช้ไม้ particle นะฮะ ไม้ particle 15 มิล นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันแตกนะครับมันก็แตกเสียหายหลายที่เลยรวมทั้งดอกลำโพงด้วยนะฮะนี่แตกนะฮะเพราะผมเอาไปแจมกับชุดออกงานนะฮะเอาไปแจมเป็นกลางแหลมชุดออกงานทีนี้เปิดเบสดังแรงมากๆสั่นสะเทือนแล้วตัวนี้ร่วงครับ หล่นลงมานี่ เละ <laughs> ลำโพงไปคนละทิศละทางนะครับลำโพงนี่แตกเป็นชิ้นๆเลยนะครับก็ยังไม่มีตังค์ซื้อ driver ใหม่นะครับปากแต่มันก็ นะครับเอามาแปะกาวแล้วก็หยอด อะไรขี้ลุงขี้เลื่อยอะไรเข้าไปก็ว่ากันไปนะครับก็ซ่อมกันตามมีตามเกิดนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนะฮะ คนหลักหยามักเล่นเครื่องเสียงมันก็เป็นนั่นนี่แหละครับ มีอันใดก็ใส่ไปอันนั้นเนาะครับเนาะ นะครับ อ่ะนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องของ wad DIY นะฮะขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะ